ผมจะว่าต่อประเด็นร้อนท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ เปิดเผยออกมาว่าศาลจังหวัดเชียงใหม่ อนุมัติหมายจับสส.ปูอัด ชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมพรรคไทยก้าวหน้าซึ่งเคยถูกขับออกจากพรรคก้าวไกล เมื่อครั้งที่มีประเด็นเรื่องคุกคามทางเพศทีมงานหาเสียง เคยมีมติขับออกจากพรรคคงจะจำได้และไปสกัดพรรคไทยก้าวหน้า ศาล จังหวัดเชียงใหม่ รับคำร้องขอพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นที่เปิดเผยจากผู้กำกับโรงพักเมืองเชียงใหม่เมื่อวานนี้ว่าเหตุการณ์ เกิดขึ้นตอน 2:00 นของวันที่ 9 มกราคม
ตัวของนักท่องเที่ยวและสสเนี่ยไปเจอกันที่ร้านเหล้าในเขตตัวเมืองเชียงใหม่
คดีข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวไต้หวันนะ
อายุ 25 ปีค่ะจากนั้นเนี่ยเมื่อเจอกันที่ร้านเหล้าเสร็จฝ่ายชายก็ไปส่งฝ่ายหญิงที่โรงแรมซึ่งข้อมูลตรงนั้นไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าฝ่ายหญิง
มาแจ้งความกับตำรวจว่าตัวเองไม่สมยอมทางตำรวจเนี่ยเมื่อมีผู้เสียหายมาปรากฏต่อหน้าก็สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและส่งตัวหญิงนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันไปตรวจร่างกายผลการตรวจร่างกายพบร่องรอยการล่วงละเมิดจริง
ขณะที่มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนสอบปากคำนักท่องเที่ยวสาวไต้หวันอายุ 25 ปีให้การว่า
พบกับนายชัยยามพวานหรือสสปูอัดที่ร้านเหล้าแล้วมีเพื่อนของผู้เสียหายอีกคนหนึ่งร่วมดื่มเหล้าด้วยกัน
ทั้งหมด
มีอาการมึนเมา จากนั้นสสปูอัดจึงพาผู้เสียหายกับเพื่อนไปส่งในห้องของโรงแรมแห่งหนึ่งโดยทั้ง3คนขึ้นไปบนห้องพักพร้อมกัน
รายงานระบุว่าฝั่งผู้เสียหายให้การว่า
เพื่อนของเธอเนี่ยมึนเมาอย่างมากพอขึ้นไปถึงห้องก็หลับไป จากนั้นนายชัยยามพวานลงมือข่มขืนผู้เสียหายซึ่งในขณะนั้นตัวเพื่อนผู้เสียหายเนี่ยนอนไม่ได้สติอยู่
เพราะความมึนเมา
ค่ะ
พนักงานสอบสวนได้รวบรวมหลักฐานและส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย
ผลการตรวจพบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศจริงและยังมีการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งพบสารคัดหลั่งของสสปูอัด และจากการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงแรมปรากฏภาพชัดว่าสสปูอัดเดินทางเข้าไปโรงแรมพร้อมกับผู้เสียหายและเพื่อนรวมทั้งหมด3คนจริงจึงเป็นที่มาของการดำเนินคดีค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวสาวไต้หวันนั้น เดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ตำรวจเชียงใหม่โดยผู้กำกับโรงพักเมืองเชียงใหม่ยืนยันว่าหลังจากนักท่องเที่ยวสาวเข้าแจ้งความ
พนักงานสอบสวนติดต่อสสคนดังกล่าวให้ทราบเรื่องแล้ว
ทั้งนี้ ตำรวจขอทำงานเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพื่อความรอบคอบท่านผู้ชม แม้ผู้ที่ออกหมายจับเป็นสสแต่หลักฐานที่รวบรวมมารวมถึงทางวิทยาศาสตร์
แล้วก็หลักฐานพยานแวดล้อมตำรวจไม่หนักใจเพราะตำรวจทำงานตรงไปตรงมา
นี่ฮะท่านผู้ชม ฟังเสียงผู้กำกับ
ตอนนี้ทางตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานไว้หมดแล้วนะครับ ก็ขอให้เวลาตำรวจคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยทำงานก่อนนะครับและในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะรวบรวมพยานหลักฐานให้ดีที่สุด แล้วก็ให้ยุติธรรมกับ ทั้งสองฝ่ายที่สุดนะครับ อยู่ในเรื่องของการทำหนังสือประสานไปทาง อย่างประธานสภานะครับ ซึ่งเดี๋ยวท่านประธานสภาท่านจะพิจารณาอย่างไรเนี่ยก็รอฟังผลอีกครั้งหนึ่งครับ เบื้องต้นนะครับ หลังนี้มีการแจ้งความนะครับ เรื่องร้องทุกข์เนี่ยเราก็ได้ประสานแจ้งไปแล้วนะครับ ว่า มีการร้องทุกข์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งท่านสสก็รับทราบแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าทาง ท่านสสนะครับที่ถูกกล่าวหานะครับ อยากจะมาพบพนักงานสอบสวนเนี่ยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ ยินดีนะครับ ยินดีที่จะให้ความยุติธรรมนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านจะเข้ามาก็ไม่มีปัญหาครับ
ทีนี้เนื่องจากผู้ถูกกล่าวหาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส ก็ทำให้ตำรวจต้องทำตามขั้นตอนนั่นก็คือเขามีเอกสิทธิ์คุ้มครองในระหว่างการเปิดสมัยประชุมสภา
ใช่ค่ะ
โดยตำรวจระบุนะครับว่าผู้เสียหายเขายืนยันว่าเขาไม่รู้จักกับคุณปูอัดมาก่อนและยืนยันว่าในคืนวันเกิดเหตุไม่ยินยอมจะมีเพศสัมพันธ์ด้วย เมื่อเข้าแจ้งความตำรวจก็ต้องทำงานตามหน้าที่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ขั้นตอนกระบวนการจะต้องส่งหนังสือผ่านขั้นตอนไปที่สภาผู้แทนราษฎร
ใช่ค่ะ
เพื่อจะขอตัว ขณะที่เมื่อวานฟังจากอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาระบุว่ายังไม่รับหนังสือขอตัว ขณะที่เลขาสภาระบุว่าการประชุมสภาครั้งต่อไปที่อาจจะมีระเบียบวาระสามารถจะระบุเรื่องการขอตัวที่ว่านี้ก็น่าจะเป็นวันที่ 20 กุมภาพันธ์ท่านผู้ชม ประเด็นเมื่อวานนี้ร้อนแรง นักข่าวพยายามติดต่อสสชัยยามพวานหรือสสปูอัด ท่านผู้ชม ขณะที่โลกออนไลน์ ความคิดความเห็นมีความดุเดือดไปอย่างยิ่งจากสส รวมถึงอดีตสสไม่ใช่สสพรรคประชาชน ซึ่งเคยร่วมสังกัดพรรค บางคนก็ออกมา โพสต์ดุเดือดเป็นต้นว่าคุณการนะครับทุกผู้ชม เป็นสสของพรรคก้าวไกล คุณพัชรินทร์รามวงศ์สสกทมพรรคประชาชน และเป็นโฆษกกรรมาธิการกิจการเด็กและสตรี พูดถึงประเด็นนี้ระบุว่าขอประณามการกระทำอันป่าเถื่อน และไร้ซึ่งมนุษยธรรมนี้ของนายชัยยามพวานอย่างถึงที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเคยมีประวัติละเมิดวินัยพรรคอย่างร้ายแรง
เคยถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลจากพฤติกรรมคุกคามทางเพศ แต่ยังคงสามารถย้ายไปสังกัดพรรคไทยก้าวหน้าและดำรงตำแหน่งในสภาได้ รัฐสภาควรเป็นสถานที่ของผู้แทนประชาชน กลับกลายเป็นที่ซุกซ่อนของผู้กระทำผิดทางเพศ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ขณะเดียวกัน คุณลักษณกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนอีกคนหนึ่ง
ก็แชร์โพสต์นี้ของคุณพัสรินและบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเอาตัวมาลงโทษให้ได้ถ้ามีการลงมติในสภาผู้แทนราษฎรทุกคนควรลงมติส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดี
ขณะที่สกเนิร์ดคุณภัทราพรเก่งรุ่งเรืองชัยซึ่งเคยเคลื่อนไหวเมื่อครั้งคุณปูอัดถูกสอบวินัยจากทางพรรค โพสต์ระบุว่าเตือนความจำทุกคนอีกครั้งว่า
ปูอัดใช้คำว่าเคยข่มขืนผู้เสียหายที่เป็นทีมงานตัวเองในขณะมึนเมามาก่อนและยังนำสูตรตัวนี้ของพ่อผู้เสียหายมาใส่โกหกออกทีวีทั่วประเทศอย่างน่าชื่นตาบานแต่ด้วยเหตุผลทางด้านจิตใจทำให้ผู้เสียหายเลือกที่จะไม่แจ้งความวันนี้ซากเดนมนุษย์นี้ก็ก่อเหตุซ้ำอีก
โอ้
ยังไม่นับว่าเวลาระหว่างสองคดีที่เกิดขึ้นซากเดนนี้ได้ไปก่อเหตุไว้อีกหรือไม่
และสกเนิร์ดเนี่ยระบุว่า
ตอนนี้ในเมื่ออำนาจกลับไปอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรดิฉันขอเรียกร้องให้สสลงมติอนุญาตให้ส่งตัวซากเดนนี้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็วที่สุดอย่าให้ยังถูกเรียกว่าผู้แทนราษฎรได้อีกสำหรับพรรคไทยก้าวหน้าที่ยังให้ที่ยืนแก่ซากเดนนี้ในสังคมดิฉันก็ขอยินดีด้วยที่ท่านได้ซากตรงปกที่ปรารถนา
ขณะที่แน่นอนหลายพรรคการเมืองท่านผู้ชม เป็นต้นว่าประธานวิปรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ไทยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยระบุ ควรจะให้ตำรวจเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะเป็นพฤติกรรมซ้ำแล้วซ้ำอีก
บอกว่าทราบข่าวมาคือเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาผิดครั้งที่แล้วยังไม่เห็นรายละเอียดแต่ครั้งนี้ไปก่อเหตุซ้ำแล้วยังก่อเหตุกับคนต่างชาติทำให้ประเทศเราเสียชื่อเสียง
รู้สึกอาย
วันที่ 20 เนี่ยเร็วที่สุดในการโหวตเพื่อจะขอตัวให้ตำรวจเนี่ยเอาไปตามดำเนินคดีตามกฎหมายรัฐบาล
ครับ ก็เห็นด้วยนะในฐานะวิปได้เห็นว่า มันเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาแล้วก็ทราบข่าวมาเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาผิดหรอกคราวที่แล้วก็ยังไม่เห็นรายละเอียดอะไรแต่ครั้งเนี้ยไปก่อเหตุซ้ำเลยเฉพาะไปก่อเหตุกับคนต่างชาติที่ผมว่ามันทำให้ประเทศชาติเราเสียชื่อเสียง
ครับ
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยมันรู้สึกมันอายเขานะถ้าเป็นคนธรรมดาอีกเรื่องนึงที่ระหว่างประเทศแล้วก็ยังไม่พอในฐานะตัวเองเป็นผู้ทรงเกียรติไม่ควรทำอย่างนี้ซ้ำซ้อนอะไรเนี่ยผมว่าสภาก็น่าจะให้ตัวไปอะครับแล้วจากนั้นกรรมการ จริยธรรมเดี๋ยวพวกผมก็ต้องทำหน้าที่ต่อเลยต้องเข้าเร่งด่วนผมเกรงว่ามันจะเป็นความเสียหายชื่อเสียงของประเทศชาติบ้านเมืองบ้านเราเนี่ยรายได้เยอะมากจากการท่องเที่ยวถ้าหากว่าผู้แทนเนี่ยไปมีพฤติกรรมอย่างนี้มันเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยนะผู้แทนเนี่ยคุณไปทำอย่างนี้มันก็จะเสียหายเยอะอันนี้ผมว่ามันเป็นดุลพินิจของสสแต่ละพรรคด้วยจิตสำนึกอะไรก็แล้วแต่ใครจะปกป้องแล้วแต่ผมคนหนึ่งที่โหวตให้ส่งตัว
ประเด็นสำคัญคือไปทำกับนักท่องเที่ยวไต้หวันด้วย เราก็มีประเด็นอยู่เรื่องความปลอดภัย จำได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละท่านผู้ชม คุณวิสารีเตชะธีรวัฒน์สสเชียงรายเพื่อไทย ก็ระบุว่ามีความกังวล ถึงผลกระทบต่อความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยว
เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอาจทำให้เกิดภาพลักษณ์ด้านลบต่อประเทศไทยในสายตาชาวโลกหากนักท่องเที่ยวไม่รู้สึกปลอดภัยการท่องเที่ยวไทยอาจได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงส่งผลต่อเศรษฐกิจในวงกว้างก็ขอเรียกร้องให้คุณปูอัดลาออกทันทีเพื่อไปต่อสู้ทางกฎหมายค่ะ
เต็มไปหมดเลยบรรดาสสมาแสดงความคิดความเห็นจะต่างอยู่คนเดียว คุณอมรัตน์โชติประมิตรกุลไม่ได้เป็นสสแต่เป็นอดีตสสพรรคก้าวไกลและอนาคตใหม่ คุณอมรัตน์เมื่อวานนี้ได้โพสต์ข้อความนะครับทุกผู้ชม ว่า ถ้าสสถูกกล่าวหาต้องลาออกเท่านั้น เลือกตั้งซ่อมไปแล้วพบข้อเท็จจริงเป็นหนังคนละม้วน เรื่องโอระพ่อโอระแม่จะคืนตำแหน่งอย่างไร มีคนเข้ามาเม้นว่านี่ทำผิดรอบสองนะ
คุณอมรัตน์ตอบว่ารอบที่แล้วผิดแต่รอบนี้ยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ว่าผิดจริงหรือเปล่า
ต่อมาคุณเจี๊ยบอมรัตน์ก็ยังโพสต์ต่ออีกว่าทุกคนดูข่าวล่าสุดหรือเปล่า ที่ผู้หญิงไปร้องว่าไปฝากครรภ์และโรงพยาบาลทำลูกหายวุ่นวายไปหมด
แล้วล่าสุดก็ออกมาสารภาพว่าโกหกสรุปว่าไม่ได้ท้อง
แล้วเธอก็บอกว่าไม่ได้ชอบพฤติกรรมสสประวัติที่ผ่านมา
แต่มันเร็วเกินไปที่จะไปกดดันให้ต้องลาออกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นมันต่างกรรมต่างวาระก็ต้องมีใจเป็นธรรมและใช้ความรอบคอบตามสมควรก่อนจะไปเร่งกดดันให้ใครลาออกเพราะทุกคนก็ยังไม่เห็นสำนวนหลักฐานและข้อต่อสู้ของผู้ถูกกล่าวหาเธอบอกอย่างน้อยน่าจะไปให้ถึงชั้นอัยการมีคำสั่งฟ้องเสียก่อนนี่เพิ่งชั้นตำรวจและส่วนตัวก็ไม่ได้ไว้ใจการทำงานของตำรวจสักเท่าไหร่ได้ข่าว
ได้ข่าวว่า
ออกเป็นหมายจับเลยข้ามขั้นตอนการออกหมายเรียกให้ผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหาก่อนและปูอัดก็ควรไปรับทราบข้อกล่าวหาและต่อสู้คดีโดยไม่ใช้เอกสิทธิ์สส
ท่านผู้ชม คือมีการโพสต์แล้วก็มีคนแสดงความเห็น ลักษณะแบบนี้อยู่หลายโพสต์ในบัญชีโซเชียลของคุณอมรัตน์โชติประมิตรกุลเนี่ยท่านผู้ชม อย่างประเด็นที่มีคนตั้งข้อสังเกตถึงการคัดตัวผู้สมัครของพรรคก้าวไกลในอดีต
ค่ะ
คุณอมรัตน์ก็ออกมาชี้แจง
บอกว่ารสนิยมทางเพศเป็นเรื่องส่วนตัวไม่รู้จะคิดยังไงตอนสัมภาษณ์ไม่ได้ถามเรื่องนี้นอกจากคนที่เคยมีคดีความมาก่อนมาสมัครเราคัดกรองมีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมในกรณีนั้นก็สามารถทราบได้และไม่อนุญาตให้สมัคร
กระทั่งเช้าวันนี้คุณเจี๊ยบ ในฐานะที่อาจจะเป็นเท่าที่สำรวจดูยังเป็นคนเดียวอยู่เลยท่านผู้ชม ซึ่งออกมาโพสต์ชี้แจง ระบุ ว่าเหมือนกับทุกคนที่อยากเห็นคนมีตำแหน่งทางการเมืองทำผิดแล้วออกมาแสดงรับผิดชอบโดยเร็วและต้องถูกลงโทษ เราความต้องการความยุติธรรมเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์แต่
ดิฉันมีพื้นฐานไม่เคยเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมไทยที่มันเหลวแหลกเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะในชั้นต้นคือชั้นตำรวจที่ไม่เคยมีความน่าเชื่อถือทั้งมั่วทั้งผิดพลาดเมื่อถูกใครหรือองค์กรไหนกดดันหน่อยก็เร่งรัดสำนวนมั่วๆให้พ้นตัวรีบส่งสารส่งอัยการเขียนสำนวนรวบรวมหลักฐานให้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดก็มีให้เห็นนับไม่ถ้วนอย่างเรื่องบอสกระทิงแดงและอื่นๆอีกมากมายหลายคดีในเบื้องต้นศาลก็ฟันไปตามสำนวนที่ตำรวจชงมาจับขังไม่ให้ประกันแล้วก็หลุดในภายหลัง
แล้วช่วงหนึ่งก็บอกว่ากรณีปูอัด
แนวโน้มอาจจะผิดจริงแต่ก็อยากให้ใจเย็นๆกันนิดนึงเท่านั้นข่าวใหญ่พาดหัวอะไรตูมตามขึ้นมาก็อย่าเพิ่งด่วนบ้าจี้ตาม
นี่ฮะท่านผู้ชม กรณีสสปูอัดเนี่ยเธอบอกว่าเป็นสสพรรคไทยก้าวหน้า
ไม่ใช่พรรคประชาชนเขาถูกขับออกไปตั้งแต่สมัยเป็นพรรคก้าวไกลแล้ว
แล้วก็ย้ำว่า
ตัวดิฉันเองก็ไม่ชอบพฤติกรรมที่ผ่านมาของเขาปูอัดเป็นสสรุ่นที่2ที่ดิฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่มีเบอร์โทรหรือว่าไลน์กัน
แต่ดิฉันก็ไม่อยากให้เกิดความผิดพลาด
ตามมาถ้าเราไปด่วนประหารชีวิตใครสักคนทางสังคมและทางการเมืองด้วยเรื่องพาดหัวข่าวสั้นๆโดยยังไม่ทันได้ให้โอกาสอีกฝ่ายโต้ตอบข้อกล่าวหาก็เท่านั้น
แม้
แม้แต่คนทำผิดครั้งหนึ่งครั้งสองมาแล้วก็อาจไม่ใช่คนผิดในครั้งที่3คนเรามีแนวโน้มจะทำผิดซ้ำได้แต่ก็ไม่ใช่จะ 100% รอเวลานิดนึงให้เรื่องขยบจากชั้นตำรวจไปช่วยกันไล่ออกตอนชั้นอัยการเห็นว่ามีมูลสั่งฟ้องคงจะดีกว่าคงยังไม่สายเกินไป อาจจะไม่ได้ต้องรอถึงชั้นศาลตัดสินก็ได้เพราะมันคงจะนานเกินไป
ท่านผู้ชม อย่างที่บอกไปนะครับท่านผู้ชม ความดุเดือดในประเด็นนี้เนี่ยถึงขนาดมีคนเข้าไปถามอย่างดุเดือดเลยทีเดียวว่า
ถ้าปูอัดข่มขืนลูกสาวคุณเจี๊ยบ
โอ้
ก็ยังคิดว่าเขาไม่ต้องลาออกใช่ไหมรอจบสองศาลก่อนค่อยออกก็ได้เนอะคุณอมรรัตน์ตอบว่าต้องให้แน่ชัดว่าเป็นกรณีที่ลูกสาวสมยอมหรือถูกข่มขืนค่ะว่าไปตามหลักฐาน
ทั้งหมดนี้ที่เราหยิบมาเพราะเธอเอามาโพสต์และตอบเอง
ใช่ค่ะ
ให้เห็นเลยท่านผู้ชม นี่คือปฏิกิริยาขณะนี้ในทางคดี ทันทีที่เกิดข่าว ปูอัดไม่สามารถติดต่อได้หมายถึงนักข่าวพยายามจะติดต่อ กระทั่ง ในส่วนของคนใกล้ชิดเนี่ยเป็นรายกลุ่มความเคลื่อนไหว ได้ออกมาตอบสั้นๆใช่ไหมตูน
ใช่ค่ะ
ทีมงานเนี่ยตอบว่าโดนใส่ร้ายเหมือนเดิมครับ
ดิสเครดิตครับ
อ้าว และในที่สุดเป็นข้อความที่ฝากจากทีมงานของปูอัดมาถึงสื่อสารมวลชนว่าปูอัด สู้ ท่านผู้ชม โดยระบุว่า ไม่ได้ทำตามผิดไม่ได้ทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ยังไง
ในส่วนที่ถูกกล่าวหายังไงขอผมดูก่อนเพราะผมยังไม่รู้เลยว่าถูกกล่าวหาเรื่องอะไรในประเด็นไหนบ้างเพราะผมยังไม่ได้รับทราบข้อกล่าวหาหรือมีโอกาสชี้แจงเลยต่อพนักงานสอบสวนและผมขอตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรม
ว่า
ผมสงสัยมากว่าทำไมเป็นการข้ามไปออกหมายจับแทนที่จะเป็นหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาให้ผมได้ชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วก็ใส่ดอกจันว่าเป็นการดำเนินการของตำรวจและผู้กล่าวหาฝั่งเดียวเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นยืนยันผมไปรับทราบข้อกล่าวหาแน่นอนว่ามีประเด็นไหนบ้างและรอบนี้ผมสู้แน่นอนผมมั่นใจว่าไม่ได้กระทำอย่างที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ตั้งคำถามกับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะข้อแรกจากที่ผมได้กล่าวข้างต้นผมถามว่าผมอยู่ตรงไหนของสมการในกระบวนการยุติธรรมนี้หรือไม่อย่างไรข้อ 2 ทำไมถึงไม่ออกหมายเรียกคิดว่าผมจะหนีหรือไม่อย่างไรและผมจะหนีทำไมทิ้งท้ายรอบนี้ผมไม่ยอมผมสู้แน่นอนในกระบวนการยุติธรรม
รอบนี้ผมไม่ยอมปูอัดไว้อย่างนั้น
ค่ะ
ชัยยามพวานท่านผู้ชม นี่เป็นความเคลื่อนไหวซึ่ง เจ้าตัวบอกอยู่ในสมการไหน
เขาค่ะถามค่ะข้อแรกถามตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ผมถามว่าผมอยู่ตรงไหนของสมการในกระบวนการยุติธรรมนี้หรือไม่อย่างไร
ว่า คดีนี้โทษแรง ข้ามจากหมายเรียกไปเป็นหมายจับได้เลย
ใช่เขาว่าข้อ2คุณปูอัดถามว่าทำไมถึงไม่ออกหมายเรียกคิดว่าผมจะหนีหรอ
ขณะเดียวกันในส่วนที่ถูกกล่าวหาอย่างไรขอดูก่อนเพราะยังไม่รู้เลยว่าถูกกล่าวหาเรื่องอะไรในประเด็นไหนบ้าง ผู้กำกับโรงพักเมืองเชียงใหม่บอกว่าแจ้งแล้ว
บอกว่าทันทีที่ผู้เสียหายเขามาแจ้งความอะค่ะก็ประสานกับทางสส.ปูอัดให้ทราบเรื่องตั้งแต่แรกเลย
ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้บังเอิญเป็นวันประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน เขาเตรียมที่จะหารือกันเกี่ยวกับการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ครั้งที่ผ่านๆมาอย่างครั้งก่อน คุณปูอัดก็ไปร่วมประชุมทุกครั้งในนามพรรคไทยก้าวหน้า
ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้ไม่ปรากฏตัวป้ายก็ไม่เห็นท่านผู้ชม คุณณัฐพงศ์ตอบคำถามนักข่าวถึงกรณีนี้ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน
เป็นในเรื่องของตัวบุคคลของเขานะครับซึ่งถ้าถามความเห็นของผมโดยส่วนตัวนะครับเดี๋ยวถ้าเรื่องเข้าสู่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็คาดหวังว่าทางผู้แทนราษฎรเองก็ไม่ควรใช้เอกสิทธิ์ของสสในการคุ้มครองในการกระทำที่ไม่ถูกต้องจริงๆที่ผ่านมาไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับอย่างการประชุมวันนี้เนี่ยที่ไม่ได้มาก็ ทางคุณชัยพวานเองเนี่ยก็บอกล่วงหน้าตั้งแต่แรกแล้วเมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วผ่านคุณประกรณ์วุฒิว่าวันนี้ไม่สามารถมาร่วมประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านได้นะครับแล้วก็สถานะวันนี้เขาเองก็ไม่ใช่สมาชิกของพรรคอีกต่อไปนะครับนานแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันโดยตรงครับก็เป็นสิทธิ์ที่เจ้าตัวจะชี้แจงเอง นะครับส่วนถามว่าข้อคิดเห็นของพรรคประชาชนเป็นอย่างไรผมคิดว่าเดี๋ยวรอในเรื่องของเรื่องที่ทางตำรวจได้ยื่นต่อประธานสภาต้องมีการอภิปรายในสภาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอติดตามฟังตรงนั้นดีกว่า
เกิดจากสสไทยถูกกล่าวหา
ค่ะ
ผมข้ามไปเมื่อสักครู่ข้ามไม่ได้ สื่อต่างประเทศท่านผู้ชม เว็บไซต์ macaobusiness.com เพราะเธอเป็นนักท่องเที่ยวสาวไต้หวัน
ค่ะ
พาดหัวข่าวเลย
พาดหัวว่าตำรวจไทยขอออกหมายจับสสในข้อกล่าวหาข่มขืนแล้วก็รายงานข่าวนี้โดยอ้างอิงสำนักข่าว AFP ค่ะ
นี่ฮะ
ก็รายงานเนื้อหาอย่างที่เราทราบกัน
ขณะเดียวกันสื่อไต้หวันอย่างเว็บไซต์ไต้หวันนิวก็พาดหัวข่าวว่าสสไทย
ถูกออกหมายจับคดีข่มขืนนักท่องเที่ยวไต้หวัน
นี่แล้วก็รายงานรายละเอียดของข่าวนี้เช่นเดียวกับเว็บไซต์ Straits Times ของสิงคโปร์ก็พาดหัวข่าวนะ
เช่นเดียวกันค่ะพาดหัวว่ามีการออกหมายจับสสกทมคดีข่มขืนนักท่องเที่ยวไต้หวันแล้ว
อ่ะ นี่ เรื่องนี้ ท่านผู้ชมมันก็โยงกับความปลอดภัยและคราวนี้เป็นสส.